สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้ Gmail ของโรงเรียนในครั้งแรกนะครับ อันดับแรกให้คลิกที่ Chrome Browser นะครับ แล้วก็พิมพ์ google.com นะครับ ตามนี้ครับ สังเกตที่ขวามือครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ก็กด1ครั้งนะครับ จากนั้นให้ใส่ Account ที่ได้รับนะครับ ก็คือเลขประจำตัวแล้วก็ตามด้วย Domain Name ของโรงเรียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่คือเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ ตามด้วย Account Domain Name ของโรงเรียนครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปครับ ปุ่มคงอยู่ในระบบให้ติ๊กออกนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของ สาธารณะนะครับ ยังไม่เป็นของส่วนตัวแนะนำให้เอาออกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ากดปุ่มคงอยู่ในระบบจะ ทำให้ บัญชีผู้ใช้ของเราค้างอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ รหัสผ่านก็ตามที่ได้รับมานะครับ เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ครับ หน้านี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ข้อตกลงต่างๆที่ Google ได้ทำข้อตกลงไว้นะครับ ถ้าอ่านเข้าใจแล้วก็กดปุ่มฉันยอมรับไปที่บัญชีของฉันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ8ตัวขึ้นไปนะครับ โดยจะต้องจำให้ได้นะครับ เพราะถ้าจำไม่ได้เนี่ย จะต้องติดต่อผู้ดูแลระบบเท่านั้นนะครับ ถึงจะรีเซ็ตได้นะครับ ใส่2ครั้งนะครับ ให้ตรงกัน จากนั้นก็กดปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่านครับ ครับ ถ้ามาถึงหน้านี้แสดงว่า ทำการลงทะเบียน ถูกต้องนะครับ เป็นชื่อรหัสของเราถูกต้องนะครับ คลิปต่อไปจะพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าชื่อโปรไฟล์ต่างๆนะครับ สวัสดีครับ